สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิด และแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ปรากฏไพ่หอคอยประภาคารอันแสนโดดเดี่ยวในยามวิกาลนะคะ หมายถึงอะไรไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเก็บเนื้อเก็บตัว การไม่ได้ไปไหน ไม่ได้พบเจอใคร ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่อาจจะมีคนที่ป่วยโควิดและต้องกักตัวช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีคนที่รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็ อยากจะเป็น introvert มีโลกส่วนตัวสูงขึ้นมานะคะ เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าการไปพบเจอใครในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นความสุขใจหรือว่าเป็นความสบายใจของเรา แต่การที่เราอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่กับที่อยู่กับบ้านของเราเนี่ยเรารู้สึกเซฟโซนกับจุดนี้มากกว่านะคะ ไม่ผิดค่ะ ไม่ว่ากันมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกดุมภะเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีคนที่มาชวนคุณเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เราจะตอบรับเขาในแนวทางอย่างไรนั้น อันนั้นก็คือสิทธิ์ในการตัดสินใจของตัวคุณ หรือบางครั้งปรากฏยานพาหนะเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับอยากได้รถใหม่ อยากซื้อมอเตอร์ไซค์อยากซื้อรถสี่ล้อ รถยนต์นะคะก็คาดหวังได้ในจุดนี้ด้วยแสดงว่าเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงโอเคดีลงตัว ถ้าทำธุรกรรมทางด้านการเงินต่างๆ ผ่านราบรื่นฉลุยแน่นอนเลยค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะ เรื่องของสังคม เรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่ใกล้ใครแล้วมันก็ปวดหัวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพอพูดถึงเพื่อน พอพูดถึงสังคมเนี่ยมันก็ปรากฏไพ่นับดับเพลิงนะคะ ที่แบบโอ้โหไฟมันลุกโชติช่วงชัชวาลขนาดนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของภาวะความอึดอัดใจ ความร้อนรุ่มกุ้มใจ การอยู่กับใครการเจอใครในช่วงนี้วุ่นวายปวดหัวอีลุงตุงนางไปหมดนะคะ มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือไม่เห็นมีใครมาบอกว่าจะช่วยเหลือเราสักคนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ หรือสัญลักษณ์ไพ่ใบนี้ถ้าจะแปลความหมายในเชิงของสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของโรค ไข้สูง หรือมันเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพเกี่ยวกับธาตุไฟ ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยที่คุณเว้นวรรคจากเพื่อนๆเนี่ยเพราะคุณอาจจะได้ข่าวว่าเขาติดโควิดอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ กลัวที่จะติดโรคซึ่งกันและกันนั่นเอง ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุ เรื่องของญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของเรานะช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนที่ทำตัวเหมือนเป็นเด็ก ต่อให้เขาแก่กว่าต่อให้เขาอายุเยอะกว่าต่อให้เขาเป็นผู้ปกครองของเรานะคะแต่คุณก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่สุดในบ้านต้องดูแลทุกคนต้องดูแลทุกอย่างนะคะเพราะคนอื่นทำตัวเป็นเด็กหมดแล้วไงเราก็เลยต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ไงนะคะมันเป็นไฟบังคับแบบนั้นนะคะรวมถึงถ้าจะถามว่าเป็นเด็กช่วยอะไรเราได้ไหมโอ้ ก็แน่นอนว่าเขาคงจะช่วยอะไรมากไม่ได้นะคะมีแต่คุณนั่นแหละที่จะต้องไปหยิบยื่นความช่วยเหลือไปดูแลเขานะคะเป็นห่วงก็เป็นห่วงเขาสนใจก็สนใจแต่เขานะคะตัวเราเองถึงคราวไม่มีใครมาสนใจดูแลอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็แต่มันก็เป็นความสุขใจเป็นความสบายใจเป็นความเต็มใจที่คุณต้องการที่จะทำแบบนั้นนั่นเองต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกตำแหน่งของปุตตะ ปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลานนะสำหรับใครก็ตามที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์จะมีลูกนะคะมีแล้วแล้วอยากจะมีอีกก็มีไปเลยสิจ๊ะมีได้แน่นอนเลยค่ะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะแต่ในเรื่องของเชิงทางการแพทย์แล้วเนี่ยอาจจะมีทางเลือกมากกว่า1ช่องทางมีคุณหมอที่เขาให้คำแนะนำมาธรรมชาติเลยก็ดีหรือทำเลยดีไหมถ้าอยากได้อีกคนเป็นผู้หญิงถ้าอยากได้อีกคนเป็นผู้ชายนะคะก็คือจะมีข้อเสนอมาให้เกิดขึ้นสำหรับคนที่เตรียมตัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะคะที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนยังค่ะพี่โอหนูยังไม่ได้คิดจะมีลูกมีหลานอะไรตอนนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็ ขอใช้คำว่าในความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะที่เขามองเราลงมาที่เราเป็นลูกเป็นหลานเขาเนี่ยนะมันก็จะเป็นการสื่อสารที่มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะเขาก็จะหยิบยื่นความช่วยเหลือโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกเรื่องของเงินคุณอยากได้อะไรคุณอยากทำอะไรคุณจะซื้อรถเขาก็จะผ่อนรถให้คุณจะซื้อคอนโดเขาก็จะผ่อนคอนโดให้นะคะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างชัดเจนค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ อริก็คือศัตรูหรือว่าเป็นคู่อาฆาตนั่นเองนะคะในช่วงนี้เนี่ยใช้คำว่ามันอาจจะมีคนที่เริ่มก่อตัวเป็นอริอาจจะเพิ่งเริ่มยังไม่ได้แบบถึงขั้นเกลียดมากถึงขั้นโกรธมากยังไม่ขนาดนั้นนะคะแต่มันเริ่มขึ้นแล้วนะคะมีความครุกรุ่นเกิดขึ้นว่าเขาเริ่มเหม็นๆแล้วนะเขาเริ่มไม่น่าจะชอบเรานะมันเริ่มมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มองตาก็พอจะรู้ใจอ่านใจได้ออกว่าเธอไม่ชอบฉันใช่ปะอะไรประมาณนั้นเลยนะคะหรือมีคนที่เริ่มมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆกับเราจนเราเกิดความรู้สึกสงสัยในใจว่าเอ๊ะคิดมากไปเปล่าวะเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆคุณไม่ได้คิดมากหรอกค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขากำลังตั้งตัวเป็นอริกับคุณจริงๆต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมะการงานนะคะการงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าคุณทำในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเรียนจบมาหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณชำนาญการมากเป็นพิเศษเป็นงานที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้าน มันจะทำได้ดีจะประสบความสำเร็จกับเรื่องของงานยิ่งถ้ามีความรู้โดยตรงหรือมีประสบการณ์จริงโดยตรงจากสิ่งที่คุณทำนะคะมันก็จะยิ่งแบบ support เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จในด้านการงานช่วงนี้คุณเก่งมากและความเก่งของคุณความพยายามของคุณนั้นทุกคนรับรู้ทุกคนมองเห็นแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่โสดกันเลยดีไหมอ่ะสำหรับคนที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะช่วงนี้กับเรื่องความรักนะจะมีเกณฑ์แอบรักแอบชอบนะคะหรือเป็นช่วงระยะเวลาเตรียมบอกรักบอกชอบกับคนที่เรา ดูเขาอยู่หรือว่าแอบเล็งเขาอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็ถามว่าจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จไหมคะถ้าเราจะสารภาพรักจริงๆคิดว่า มันต้องดูเอาตามแบบอิริยาบถในลำดับถัดไปนะคะแต่เบื้องต้นมองว่ามันเป็นพลังบวกที่ดีกับใจของคุณมากเลยเพราะงั้นบอกเลยค่ะโอ้สนับสนุนให้คุณสารภาพรักไปเลย แล้วก็สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วหรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะถ้าเป็นแบบการแบบเฮ้ยแอบช่อดอกไม้เอาไว้ข้างหลังนะไม่เตรียมวาเลนไทน์หรือว่าอาจจะเตรียมขอแต่งงานก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจากคนรักของคุณนั่นเองค่ะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ